เราจะมาดูวันนี้เราจะมาดูทัดฟิชชิ่งครับ อ่าเป็น นัก ตกปลามือหนึ่งของเราครับ อ๋อตอนนี้ก็เสื้อคล่องแล้วตอนนี้ มีปัญหาทางเทคนิคนิดหน่อยครับ ปัญหาสุดวิสัยครับ สำหรับเขา มาดูกันต่อครับ ขว้างไปดอกนี้ ไม่น่าพลาดครับสำหรับดอกนี้ น่าจะมีสักตัวครับขึ้นมาแน่นอนครับ มาแล้วครับดูสังเกตดูดีๆนะครับ ดูดีๆครับอย่าละสายตาเป็นอันขาด นั่นไงครับนั่นไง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 ครับนั่นแหละครับ สุดยอดจริงๆครับ วันนี้ก็จบเพียงเท่านี้ครับเดี๋ยว มาใหม่ในตอนหน้านะครับ